โอ้ยมัลดีฟ ชีวิตฉันจะได้มาที่นี่หรือเปล่า ฉันคงไม่ได้มาที่นี่แน่นอน ใครสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ที่อยากจะสักครั้งหนึ่งมาเยือนที่นี่ ฟังคลิปนี้ต่อให้จบค่ะ ทุกๆคนเห็นด้วยกับอ้อนไหมคะว่าทุกๆวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่กับการเลือกในทุกๆวันเพื่อผลลัพธ์ของพวกเรา และแน่นอนค่ะ ตอนนี้อ้อนอยู่ที่มัลดีฟนะคะ ซึ่งเป็นเมืองสวรรค์ของใครหลายๆคน และเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเพื่อนๆที่เดินทางมาร่วมทริปร่วมกันกับอ้อน พวกเขาเป็นนักกล้านักเลือกค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะหลายๆคนเลยนะที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย หลายๆคนไม่เคยออกนอกประเทศเลย และแน่นอนค่ะในความประทับใจนี้ต้องบอกว่าอ้อนก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในความสำเร็จของพวกเขา หลายคนเลยค่ะที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคม มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมาย ไม่มีศักยภาพ ไม่เคยทำธุรกิจอะไรเลย ชีวิตนี้คงไม่ได้ผลลัพธ์นี้แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่พวกเขาได้ผลลัพธ์และมาอยู่ร่วมกันกับอ้อนที่นี่ได้คือเขากล้าค่ะ เขากล้าที่จะคว้าโอกาส เขากล้าที่จะเลือกและก็กล้าที่จะทิ้งข้อจำกัดของตัวเองค่ะ และได้ผลลัพธ์มาอยู่ที่นี่กับอ้อนในวันนี้ ส่วนใครในวันนี้ที่ชีวิตดีอยู่แล้ว ชีวิตเหลือเฟืออยู่แล้ว ผลลัพธ์มีมากพอแล้ว นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะ ที่เราจะสามารถส่งต่อให้กับผู้คนให้เขาได้มีโอกาสมีผลลัพธ์แบบพวกเรา เราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อีกมากมายกับเครื่องมือของอ้อนค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ้อนบอกเลยค่ะว่าคุณก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันกับพวกเขาเพียงแค่คุณต้องกล้าค่ะ เจอโอกาสดีๆ คว้าเอาไว้ค่ะ และทิ้งข้อจำกัดของตัวเองค่ะ ศึกษาและก็เรียนรู้ในโลกยุคใหม่ค่ะ สถานีต่อไปอ้อนจะพาทุกคนไปปารีสค่ะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์แบบนี้โอกาสแบบนี้จะให้กับนักกล้าทุกๆคนที่จะกล้าคว้าโอกาสนี้ค่ะ และไปปารีสร่วมกันกับอ้อนค่ะ